เมื่อวานนี้หุ้นไทยสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้นะครับ และดัชนีก็สามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดได้เป็นผลสำเร็จครับ โดยปรับขึ้นมา สองจุดเจ็ดหนึ่ง จุด มูลค่าการซื้อขายไม่หนาแน่นมากนักนะครับ ประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท แต่ปรากฏว่านักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับ ส่วนวันนี้ปิดตลาด แต่ว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเองก็เปิดตลาดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะแกว่งตัวในกรอบแคบๆ เริ่มต้นพาไปดูจากฝั่งตะวันตกกันก่อนครับ ดัชนีดาวโจนส์ของทางสหรัฐเมื่อคืนนี้ขยับขึ้นมา สองจุดสามแปด จุดครับ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นมา ศูนย์จุดหกสาม จุด NASDAQ ขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสามสาม จุด ทางฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยนะครับที่สามารถปิดบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยเท่านั้นเนี่ยคือมันมี สอง ปัจจัยต้านกันอยู่ครับ ปัจจัยลบมาจากการที่ Caterpillar มีการประกาศแนวโน้มผลประกอบการที่ลดลงในปีนี้ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนักลงทุน และก็นักวิเคราะห์มีการเขียนเชียร์หุ้น Apple เอาไว้ เพราะอย่าลืมว่าตามเวลาในบ้านเราวันพรุ่งนี้ ส่วนเวลาของบ้านเขาวันนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวน่าจะเป็นมินิ iPad นะฮะ เลยกลายเป็นหนึ่งปัจจัยที่คิดว่าผลประกอบการของ Apple ในไตรมาสที่ สี่ น่าจะออกมาดี
ครับ
ส่วนฝั่งยุโรปครับฟุตซี่ลอนดอนลงมา สิบสามจุดสองสี่ ซี เอ ซี ลงมา ยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง แด็กเยอรมนีลงมา ห้าสิบสอง เพื่อนบ้านย่านเอเชียของเราแกว่งตัวกรอบแคบครับนิกเกอิโตเกียวขึ้นมา แปดจุดแปดหนึ่ง สเตรทไทม์สิงคโปร์ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ฮั่งเส็งฮ่องกงขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เวสเต็ดไต้หวันลงมา สิบสาม มะนิลาขึ้นมา เจ็ด อินโดขึ้นมา สิบ มาเลขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าห้า และโซลลงมา ห้าจุดสามแปด จุดนะครับ
สำหรับราคาน้ำมันดิบตลาดนิวยอร์กนะครับส่งมอบเดือนพฤศจิกายนนั้นก็ร่วงลงมาที่ หนึ่งจุดสามสอง ดอลลาร์นะครับจากราคาปิดเมื่อวันศุกร์นั้นปิดตลาดไปที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ
ครับ
ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ตลาดลอนดอนส่งมอบเดือนธันวาคมก็ปิดตลาดที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่สี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลลดลง เจ็ดสิบ เซนต์จากราคาปิดเมื่อวันศุกร์ถามว่าเพราะเหตุผลก็คือสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับก็ถือว่ายังตึงเครียดอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีวิแววที่ว่าจะคลี่คลายลงไปมากกว่านี้นอกจากนี้นะครับราคาน้ำมันดิบตลาดของสหรัฐเองก็ยังได้รับแรงกดดันหลังจากทำเนียบขาวปฏิเสธรายงานข่าวของนิวยอร์กไทม์นะครับที่ว่าคณะทำงานของรัฐบาลสหรัฐนั้นตกลงที่จะจัดการเจรจาแบบตัวต่อตัวกับรัฐบาลอิหร่านในประเด็นโครงการนิวเคลียร์ด้วยครับสิ่งที่นักลงทุนนั้นก็คือจะต้องจับตาประเด็นนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างใกล้ชิดเลยนะครับคุณโมนายหลังจากที่อิหร่านหรือว่า อี ยู เนี่ยเพิ่มมาตรการการคว่ำบาตรของอิหร่านลงไปซึ่งรวมถึงการประกาศห้ามนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากอิหร่านด้วยนะครับเพราะว่าอิหร่านเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาเรื่องของโครงการนิวเคลียร์นอกจากนี้ อี ยู นั้นก็ยังถือว่าได้ตัดช่องทางการระดมทุนสำหรับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าสถาบันการเงินของ อี ยู นั้นจะไม่จัดหาเงินทุนให้กับโครงการนิวเคลียร์อิหร่านครับหรือหรือว่าเพื่อการพัฒนาของจรวดขีปนาวุธครับ
อันนี้คือเรื่องของราคาน้ำมันนะฮะ ส่วนราคาทองคำครับ ปรับบวกขึ้นมา สองจุดสามศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ปิดเมื่อคืนนี้ที่ หนึ่งพันเจ็ด ร้อยยี่สิบหกจุดสามศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ แต่ว่าถ้าใครติดตามรายการชั่วโมงธุรกิจเมื่อวานนี้นะครับ ก็ดูแนวโน้มจะตรงกันสำหรับโบรกทอง ว่าทองคำนั้นอาจจะปรับตัวแล้วก็ย่อลงมาเพื่อทดสอบแนวรับสำคัญประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บ้างก็บอกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ คุณวุฒินันท์พูดถึงเรื่องของพลังงานไปแล้วครับ ช่วงนี้ครับผมมีบทสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันหน่อยเพื่อไปดูซิว่าตอนนี้เรื่องของการใช้ก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะครับหรือว่าทาง
อืม
แอล พี จี ก๊าซหุงต้มที่เราเรียกกันเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยแนวโน้มน่าจะเป็นยังไง รวมไปถึงพาไปทำความรู้จักกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับก๊าซหุงต้มเนี่ยนะครับ คุณธนวัฒน์ ปันทโชติครับได้ไปสัมภาษณ์พิเศษผู้บริหารของสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอลมาฝากกัน คุณจินตนากิ่งแก้วครับ
สยามแก๊สเองนะคะมีประสบการณ์ในการค้าขายแก๊สมายาวนานหลายสิบปีนะคะ โมเดลของธุรกิจนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับแก๊สการการค้าแก๊สภายในประเทศนะคะเรามีการซื้อแก๊สจากโรงกลั่น แล้วก็ส่วนหนึ่งมาจาก โรงแยกแก๊สของปตท.โดยส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ซื้อจากปตท.และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อจากโรงกลั่นภายในประเทศ การนำแก๊สโดยทางเรือและทางรถนำเข้ามาที่คลังแล้วก็จากนั้นคลังก็จะเป็นจุดจ่ายที่จะส่งออกไปขายยังสาม sector ด้วยกันนะคะสามส่วน ส่วนหนึ่งก็คือโรงอัดบรรจุส่วนที่สอง แก๊สรถยนต์ส่วนที่สามแก๊สอุตสาหกรรม
ความต้องการใช้แก๊สภายในประเทศแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างกรณีแก๊สหุงต้มเราก็ของบริษัทเราก็ขยายไปประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนของทางด้าน แก๊สรถยนต์ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ส่วนของอุตสาหกรรมก็จะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าราคาน้ำมันยังสูงขึ้นยังไงยังไง ประชาชนก็ยังใช้ทางด้านแก๊สรถยนต์อยู่
เรื่องของแนวโน้มของราคาแก๊ส แอล พี จี ในตลาดโลกก็ดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวลดลงในช่วงประมาณไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เองเนี่ยเรื่องแนวโน้มราคาแก๊สที่ลดลงเนี่ยส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของเราไหมคะ
อ๋อ คืออย่างนี้นะคะ ในไตรมาสหนึ่งราคา แอล พี จี ในตลาดโลก เราที่เราเรียกว่าราคา ซี พี อะนะคะ ในไตรมาสหนึ่งค่อนข้างสูงไม่ได้ลดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สูงจาก เจ็ดร้อย กว่าเหรียญใน ในไตรมาสสี่ปีที่แล้วขึ้นมา จนสิ้นสุดสูงสุดจนถึงทำนิวไฮนะคะ อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ
เหรียญต่อตัน
ค่ะ
พอมาในไตรมาสสองก็ลดลงมาเหลืออยู่ประมาณสัก หกร้อย เหรียญต่อตันนะคะ แล้วพอมาในไตรมาสสามก็ในเดือนกรกฎาคมลดลงมาต่ำสุด สิงหากันยาก็ทะยานขึ้น ซึ่งเราเราคิดว่าในไตรมาสสามของบริษัทเราน่าจะดีขึ้น แล้วก็ไตรมาสสี่ก็กำลังดูอยู่ว่าราคากำลังทรงๆอยู่ว่าจะขึ้นหรือลง
ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าแนวโน้มทรงๆแบบนี้ไม่ถึงพันเหรียญนี่จะกระทบต่อการทำธุรกิจของเราไหมคะ
เป็นปกตินะคะเพราะว่าถ้าเกิดราคาไม่หวือหวาไม่ขึ้นมากลงมากก็ธุรกิจเราก็จะดี
ค่ะ
ถ้าหวือหวาเนี่ยมันก็เวลากำไรก็กำไรเลย เวลาลดก็จะขาดทุน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งราคาหวือหวานี้เราไม่ชอบ เราอยากให้มันอยู่ทรงๆ เราทำธุรกิจของเราไป เราก็กินมาจิ้นไปจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราบริหารจัดการความเสี่ยงตรงส่วนราคายังไงคะ
ตรงนี้ เราก็ดูอยู่เหมือนกันนะคะ เรื่องของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเราพยายามที่จะไม่เสี่ยง เพราะว่าถ้าเสี่ยงมากเนี่ยในการที่จะเก็บสินสินค้าไว้ไว้เยอะเนี่ยก็จะทำให้บริษัทมีมีผลประกอบการที่ไม่ดี เราจึงพยายามที่จะบริหารสินค้าคงคลังให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
นะฮะสำหรับบรรดาผู้ประกอบการด้านพลังงานเองนะครับก็ไม่ชอบความผันผวนครับชอบอะไรนิ่งๆเพราะว่านิ่งๆแล้วเนี่ยสามารถวางแผนทางธุรกิจได้ง่ายกว่านะ
ใช่ ครับ อืม ก็ถือว่าถือว่าต้องจะเราดูกันต่อไปนะครับว่า เอ๊ะ มันจะมีผลประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ กับธุรกิจประเภทนี้เอาละครับ ต่อมานะครับมาดูตอนนี้เป็นเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายไม่รู้นะครับ แต่ว่ากสิกสิกรไทยนั้นเขาก็ลดดอกเบี้ยทั้งฝากทั้งกู้เลยนะครับ
ฮะ
มีผลวันพรุ่งนี้ครับ
อืม
ก็ลดออกมาเนี่ยถือว่าหั่นดอกเบี้ยลงไปสูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยที่รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสของธนาคารกสิกรไทยนะครับ คุณสมเกียรติสิริชาติชัยเนี่ยเขาบอกว่าธนาคารปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำและเงินกู้ในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตามลำดับไปด้วย เพื่อให้สอดคล้องกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางการและการแข่งขันในตลาดนะครับ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เพราะว่าการลดของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สาม เดือน เดิมก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะปรับเป็น หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินฝากประจำ หก เดือน เดิมอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะปรับเป็น สอง ถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็อัตราดอกเบี้ยของเงินกู้ลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีเนี่ยก็จะปรับจาก เจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ด เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้ก็มาสอดคล้องกับที่ iBank นะครับเขาก็ทุ่มงบประมาณทุนถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับด้วยการเพิ่มทุนออกซูคุกนี่เป็นภาษาของเขานะครับคุณโมนายนะครับ หลังจากที่กสิกรหั่นดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝากประจำไปสูงสุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละฮะคุณหม่อมราชวงศ์สศิพฤนจันทรทัศน์นะครับซึ่งเป็นกรรมการและรักษาการผู้จัดการของ iBank เนี่ยเขาบอกว่าในปี ห้าหก นะครับธนาคารเขาตั้งเป้าขยายสินเชื่อรวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทนะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท หรือว่าเติบโตเฉลี่ยแล้วมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยรวมทั้งเขาก็ตั้งเป้าด้วยว่าอัตราการเติบโตของเงินฝากในระดับเท่ากันเนี่ยภายใน สาม ปีก็จะขยายขนาดสินทรัพย์เป็น สามแสนล้านบาทด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับธนาคารเองเขาก็มีแผนที่จะระดมทุนถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทเพื่อที่จะรองรับการเติบโตของสินเชื่อแล้วก็เพิ่มขนาดของเงินกองทุนโดยแหล่งเงินทุนเนี่ยก็จะมาจากการเพิ่มทุนของกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมถึง หนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งจะได้รับอนุมัติจากกระทรวงการคลังไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็การออกพันธบัตรของอิสลามหรือว่าซูคุกล็อตแรกเนี่ยอยู่ที่วงเงิน ห้าพัน ล้านบาทครับคุณโมนาย
แบงก์กสิกรไทยก็ถือได้ว่าเป็นแบงก์ที่ สาม ที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับตามดอกเบี้ยนโยบายของทางกนง.ก่อนหน้านี้สองแบงก์ที่ปรับลดไปแล้วก็คือธนาคารกรุงเทพกับธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็เหมือนกับสองแบงก์ครับก็คือปรับลดในขากู้มากกว่าปรับลดในขาฝากนะฮะก็คือการปรับลดต้นทุนของเขาก็แน่นอนว่าเขาอยากจะปรับลดต้นทุนให้มากกว่าเรื่องของการจ่ายในส่วนของอัตราเงินฝากนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังหาเรื่องของการลงทุนดีๆทาง
อืม
iBank นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถล็อกผลตอบแทนของท่านในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยบางคนบอกว่าเป็นขาลงบางคนบอกว่าอาจจะไม่ได้ลงก็ได้
ครับ ใช่
ลงแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะฮะ มาดูความเคลื่อนไหวของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่พอสมควรแล้วก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยดีดขึ้นมามากครับนั่นก็คือทาง บีแลนด์หรือว่าบางกอกแลนด์ที่ปรากฏว่าผลจากการประชุมของคณะกรรมการบริษัทเขามีมติอนุมัติให้ไปซื้อหุ้นของ Impact Exhibition Management ครับหรือว่า Impact เนี่ยแหละฮะที่เราไปใช้บริการกันบ่อยๆจำนวน ห้าสิบแปด ล้านหุ้นคิดเป็น สี่สิบสี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนซื้อมาจากใครซื้อมาจาก Southeast Asia Opportunities Fund ครับก็เลยทำให้ตอนนี้ บีแลนด์ นั้นถือหุ้นใน Impact เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลที่ตามมามีอะไรบ้างทางประธานกรรมการของ บีแลนด์ คุณอนันต์กาญจนพาสก็บอกว่าบริษัทจะมีกำไรเพิ่มขึ้นทันที สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับถ้าหากว่าจ่ายค่าหุ้นภายใน สาม เดือนได้รวมทั้งจะทำให้การบริหารจัดการของทาง บีแลนด์ ที่มีต่อ Impact เนี่ยง่ายมากขึ้นเพราะว่าถือหุ้นเต็มที่แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนนี้เองครับบรรดาโบรกเกอร์เองก็เลยทำให้เขียนเชียร์ บีแลนด์ นะครับว่าราคาหุ้นนั้นน่าจะดีขึ้นนับจากนี้ไปเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนอย่างชัดเจนเลยทำให้เมื่อวานนี้หุ้น บีแลนด์ บวกขึ้นมาได้ถึง แปด สตางค์และปิดตลาดไปที่ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์นะฮะ อันนี้ก็รอดูแล้วกันสำหรับใครที่ถือ บีแลนด์ เอาไว้อยู่ต้องติดตามเรื่องของแนวต้านแล้วก็ราคาเป้าหมายด้วยนะครับเดี๋ยวพักกันก่อนครู่นึงครับช่วงหน้ามาดูความเคลื่อนไหวของรถยนต์กันบ้าง
ครับ อืม
มีตัวเลขออกมา เก้า เดือนรถยนต์ในประเทศไทยขายดิบขายดีรวมถึงใครที่คิดจะซื้อรถใหม่นะครับไปดูซิว่าตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายลงมาแล้วดอกเบี้ยของแต่ละแบงก์ลงมาแล้วแล้วดอกเบี้ยเช่าซื้อจะลงมาได้หรือเปล่าติดตามช่วงหน้านะฮะ
อืมใช่ครับ